ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะ ดรดอนคะ
ครับ สวัสดีครับคุณวรวีครับ
ค่ะก็มี
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็แบบมีผลในเรื่องของเอ่อก่อนหน้านี้นะ ที่เป็นการแบบสอบเขาเรียกว่า PISA นะ Program for International Student Assessment เราเรียกย่อๆกันว่า PISA เนี่ยนะคะ แต่ว่าคะแนนของเด็กไทยเนี่ยต่ำมาก คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็การอ่านนะคะคือต่ำอย่างสมมติสิงคโปร์เนี่ยเขาทำคะแนนคณิตศาสตร์ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยได้ สามร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนเท่านั้นเอง คะแนนของเอ่อการทดสอบพิซซ่าที่ออกมาเนี่ยนะคะ คือหลายคนก็บอกว่าเอ้ยช่วงโควิด หรือว่าบางคนก็บอกว่าอัตนัยเด็กไทยไม่เก่ง แต่ความจริงๆแล้วมันสะท้อนอะไรบ้างคะแนนของเราที่ออกมาต่ำแล้วก็ยังยังน้อยกว่าของเวียดนามด้วยนะคะ
อ๋อครับเอออันนี้มันสะท้อนคุณภาพการศึกษาของเราแน่นอนครับแล้วจริงๆเนี่ยข้อสอบเนี่ยเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะแต่เวลาทำเป็นภาษาไทยนะฮะเพราะเพราะเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องเรื่องภาษาเองก็อาจจะไม่ได้เป็นอุปสรรคมากยกนะฮะแต่แต่ว่าไอ้คะแนนที่มันต่ำเนี่ยมันถ้าว่ามันต่ำเฉยๆนี่มันคงไม่ไม่ไม่เป็นอะไรมากนะฮะประเด็นคือแนวโน้มมันต่ำมาตลอดนะฮะเราจริงๆสอบเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีสองพันแล้วนะฮะเขา
อ่า อ่า ค่ะ
วัดผลทุกสามปีนะฮะจะมีช่วงโควิดก็จะเว้นหน่อยก็การสี่ปีอะไรเงี้ยนะฮะก็ล่าสุดที่เราต่ำสุดในรอบยี่สิบปีนะฮะก็ก็เป็นอะไรที่มันมันมันสะท้อนว่าที่เราพยายามบอกว่าเราจะพยายามพัฒนาหรือปฏิรูปการศึกษาของเราในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะไม่ไม่ได้ผลอย่างที่เคยคาดหวังกันไว้ครับ
อืมจากในรอบ ยี่สิบ ปีนะเออทั้งที่เราก็พูดถึงเรื่องของเอ่อการปฏิรูปการศึกษา แต่ว่าในมุมของเศรษฐกิจคือเราพูดกันมาบอกว่าโอ้ต้องผลักดัน จี ดี พี ต้องเติมเงินดิจิทัลอะไรก็แล้วแต่นี่เพื่อใช้กระตุ้น จี ดี พี แต่แล้วคุณดอนบอกว่าศักยภาพของคนเรื่องของความสามารถของคนนี่แหละมันมีผลต่อ จี ดี พี ไม่ใช่แค่ตอนนี้นะคะ ถ้ายังต่ำแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะมีผลกับเรื่องของการขยายตัวต่อเศรษฐกิจของไทยด้วยนะคะ อยากจะให้พูดถึงประเด็นนี้นะคะ
ครับอันนี้อันนี้ผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะแล้วแล้วเวลาคนพูดถึงการศึกษาก็จะละละเลยเรื่องนี้ต้องออกตัวก่อนนี้ผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์การศึกษานะผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์มหภาคเพราะจริงๆเนี่ยดูที่ งานที่ผ่านมาจะดูเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจของของประเทศนะฮะจริงในมุมเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยง่ายๆในประเทศเนี่ยเราโตมาจากปัจจัยสามปัจจัยนะปัจจัยทุนปัจจัยแรงงานแล้วก็ปัจจัยด้านพวกประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าและบริการนะฮะเขาก็ต้องเป็นสามองค์ประกอบร่วมกันนะฮะทีนี้เนี่ยในช่วงแต่ก่อนที่เราโตได้ค่อนข้างดีที่คนบอกว่าเอ้ยเราอยากให้ประเทศไทยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อนเราก็โต ห้าเปอร์เซ็นต์ มา สักพักหนึ่งนะก็จริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องของแรงงานนะคือแรงงานเรามีแรงงานที่ขยายตัวมีคนเข้ามาในระบบเศรษฐกิจอะไรเงี้ยมันมันก็เลยไปได้นะในช่วงที่เราโต
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแรงงานเนี่ยสนับสนุนไป สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแรงงานทีนี้มองไปข้างหน้าเนี่ยตัวตัวของ เอ่อกำลังแรงงานที่จะเติบโตเนี่ยมันไม่มีแล้วนะเพราะว่าเราเข้าสู่สังคมสูงวัยนะ เราเกิดก็น้อยนะแล้วเราก็คนก็ อายุมากขึ้นก็ก็ออกจากกำลังแรงงานไปนะก็เกษียณอายุอะไรกันไปนะ ก็ทำทำให้ต่อไปนี้เนี่ยเราไม่มี สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็ก็จะเหลือเอาห้าหักลบด้วยสองเนี่ยก็จะเหลือแค่สามนะคนก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยต่อไปนี้ก็คงโตได้ประมาณเนี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะทีนี้ถ้าโตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับประเทศอย่างเราเนี่ยที่เราบอกว่าอยากข้ามกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยมันก็ยากนะเพราะ
อืม อืม
วิธีเดียวที่ให้แรงงานไม่พอเนี่ยทำไงถึงจะ โตได้เนี่ยมันก็ต้องไป ถ้าถ้าเราไม่ไปทำปัจจัยทุนเพิ่มขึ้นก็ลงทุนเพิ่มขึ้นนะแต่อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของแรงงานนะว่าคุณภาพต้องดีขึ้นนะเพราะการศึกษาเนี่ยเป็นเป็นเป็นกุญแจสำคัญเลยนะที่ที่จะทำให้เราเติบโตได้ได้ดีขึ้นในระยะยาว
ค่ะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลพูดถึงไม่ว่าจะเป็น Digital Wallet หรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นการกระตุ้นระยะสั้นนะก็เป็นการอัดฉีดเม็ดเงินระยะสั้นลงสู่ระบบเศรษฐกิจนะแต่ระยะยาวที่จะโตให้ยั่งยืนเนี่ยมันต้องมาจากคุณภาพแรงงานครับซึ่ง
ค่ะ
คุณภาพการศึกษาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยของคุณภาพแรงงานนะถ้าถ้าเราดูเวียดนามเนี่ยเวียดนามนี่คะแนนเขาดีกว่าเราเยอะนะเวียดนามเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าติดระดับท็อป สิบ เลยนะในการสอบพิซซ่านะ ไม่ไม่นับว่าจริงๆเวียดนาม แรงงานเขาภาษาอังกฤษก็ก็ก็ดีกว่าแรงงานไทยด้วยนะฮะ
อืม อืมค่ะก็คือสะท้อนแหละถึงดรดอนจะบอกว่าตัวเองไม่เก่งเรื่องของเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะแต่ว่าก็สะท้อนแหละว่าคือพอบอกว่ากับดักรายได้ปานกลางอ้าวก็นี่ไงก็ทักษะการเรียนไม่ดีขนาดนี้รายได้จะไปเอารายได้จากที่ไหนตัวเลขสูงๆเงินเดือนสูงมาจากไหนนะคะแต่ที่อยากจะให้ดรดอนเอ่อพูดถึงประเด็นซึ่ง คุณพัฒน์เนี่ยทำข่าวมานานก็พูดเรื่องปฏิรูปการศึกษาสิบปียี่สิบปีแต่ประมาณสักสามถึงสี่ปีก่อนดรดอนก็ไปร่วมงานงานหนึ่งแล้วบอกโอ้ตอนนั้นก็มีความหวังว่าเออจะไปเน้นการศึกษาเรื่องปฐมวัยอยากให้เล่าถึงวันนั้นหน่อย
ใช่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 ครับคือ ปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันมันจะแตกต่างกับพวกใช้ digital wallet หรือกระตุ้นการลงทุนนะว่ามันต้องใช้เวลานานนะทีนี้ก็มีงานหนึ่งผมก็ก็ก็ไปฟังนะตอนนั้นเป็นท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงศึกษานะสมัย
ค่ะ
เอ่อไม่ไม่ไม่นานมานี้นะฮะใต้รัฐบาลประยุทธ์นะท่านธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นะเป็นคุณหมอนะท่านท่านเป็นรัฐมนตรีการศึกษาท่านท่านก็มาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ท่านอยากจะทำกับการศึกษาไทยนะอันแรกเลยเนี่ยท่านบอกว่าระยะเวลาที่นานเนี่ยจริงๆมันประสบการณ์ในหลายๆประเทศเนี่ยมันใช้เวลาประมาณแค่สิบปีเองนะสิบสิบปีเนี่ยมันจริงๆก็ถือว่าผ่านไปเร็วนะไม่ไม่ไม่ทราบว่าวีอ่านพวกหนังสือกำลังภายในนะครับว่าไอ้ล้างแค้นนี่สิบปียังล้างแค้นนี่ยังไม่สายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ยัง ยังไม่สายโอ้ไม่ใช่
อ่า
ค่ะ
แต่ท่านบอกว่าถ้าทำจริงจังเนี่ยสิบสิบปีเนี่ยก็พอนะท่านบอกว่าปัญหาของไทยเนี่ย
ค่ะ
ว่าคือเปลี่ยนพวกรัฐมนตรีอะไรบ่อยนะท่านมาอยู่ท่านบอกท่านก็อยู่ได้ได้ นานพอสมควรก็ก็หวังว่าจะจะแก้ได้นะท่านบอกว่ารัฐมนตรีแต่เราเปลี่ยนหลายพรรคแล้วก็
ค่ะ อืม
บางคนก็มาอยู่แค่ไม่กี่เดือนนะพอมาใหม่ก็คิดใหม่ทำใหม่นะก็อยากจะสร้าง ประวัติให้ให้ให้ตัวเองก็อาจจะละเลยไอ้ไอ้ที่คนก่อนๆอาจจะทำมาดีนะอย่างเช่นท่านท่านคุยสองเรื่องที่ผมชอบมากเลยนะคือคือท่านจะไปดูเรื่องของโรงโรงเรียนขนาดเล็กในในในต่างจังหวัดนะฮะเรียกว่าโรงเรียน
ค่ะ
ไอ ซี ยู นะว่าว่าเราเราต้องไป ทำทำจาก ฐานรากนะปรับปรุงจากด้านต่างจังหวัดนะครับกับอีกอันหนึ่งท่านบอกว่าจะ ดูแลเรื่องของการศึกษาระดับปฐมวัยปฐมวัยก็คือเรื่องของระดับอนุบาลนะฮะซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะฮะคือถ้าปฐมวัยทำได้ดีเนี่ยประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษาก็ก็ก็จะดีไปไปไปด้วยนะฮะก็ฟังตอนนั้นแล้วก็ตื่นเต้นมากนะโอ้ดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะโอเคนะฮะแต่แต่ถ้าท่านก็หมดวาระไปนะฮะผมก็ไม่ได้ตามนะก็ก็มา ก่อนก่อนจะมาเอ่อเขียนบทความตรงนี้ก็เลยไปตามหน่อยว่าเอ๊ะตกลงมันไปถึงไหนแล้วเห็นไหมตัวคะแนนพิซซ่ามันจริงๆมันควรจะดีกว่านี้นะ แล้วก็ไปถามกับผู้รู้นะมีดรวีรชาติกิเลนทองนะก็ท่านก็เคยอยู่ในทีมน่าจะอยู่ในทีมงานของอาจารย์ธีรเกียรติด้วยนะ
อืม
ก็ก็บอกว่าเออหลายๆอย่างก็ทำไปได้ไม่เท่าไหร่อย่างที่แล้วก็มันมันก็อย่างการศึกษาปฐมวัยเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่เป็นการแค่สร้างความตระหนักรู้เฉยๆนะฮะไม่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 ได้ทำอะไรผลักดันอะไรจริงจังไม่มี incentive ให้ครูหรือโรงเรียนต้องไปพัฒนาให้ให้ ให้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 เด็กดีขึ้นนะที่อาจารย์วีรชาติเนี่ยบอกเลยว่าไอ้พวกนี้เนี่ยต้อง มีพวกอะไรนะมี carrot and stick ต้องลง เอ่อ ต้องต้องต้องมีแรงจูงใจให้ให้อาจารย์ ครูพัฒนาเพราะจริงๆจะพัฒนาเนี่ยครูก็ต้องเหนื่อยขึ้นนะถ้าถ้าไม่ได้อะไรขึ้นมาหรือไม่ถูกลงโทษหรืออะไรเนี่ยก็ก็จะไม่มี
อืม
incentive มามาช่วยพัฒนาเด็กๆนะ แต่แต่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่บอกว่าพอรัฐมนตรีหมดวาระไปก็ไอ้นโยบายดีๆก็อาจจะได้รับการสานต่อครับ
อืม อืมค่ะก็อันนี้เป็นประเด็นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเราอาจจะปรับเปลี่ยนบ่อยปรับครม.ทีก็เปลี่ยนทีแล้วก็ยังมีงบการศึกษาอีกนิดหลายคนบอกว่าไม่ได้สอดคล้องเลยถ้าหากว่าจะอยากจะสนับสนุนเรื่องของการศึกษาจริงๆแต่ทีนี้หลังจากที่อาจจะผ่านไปสามปีผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะนอกเหนือจากเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่รู้กี่คนแล้วแต่ว่า ในมุมนึงดร.จอบอกว่าไปดูที่สิงคโปร์โอ้เขาได้คะแนนสูงแต่ว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้เขาทำอะไรยังไงบ้างคะ
สิงคโปร์นี่เป็นอันดับหนึ่งมาหลายปีนะในคะแนนสอบพิซซ่า
อืม
แต่ต้องบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเกิดใหม่นะอายุเพิ่งประมาณห้าสิบปีนะ ต้องบอกว่าห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณภาพการศึกษาเนี่ยไม่น่าจะแตกต่างกับเมืองไทยมากนะแต่เขาเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญจริงจังกับการศึกษามากเลยนะตัวตัวอย่างเช่นผมไปอบรมที่สิงคโปร์มาแล้วอบรมกับเพื่อนๆข้าราชการ ใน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 ประเทศอาเซียนเนี่ยของสิงคโปร์ก็ส่งมานะเขาส่งมาเยอะสุดคือข้าราชการที่มาจากกระทรวงศึกษานะแต่ว่าเขาเขาให้ความสำคัญกับกับตรงนี้มากนะแล้วก็มี session ที่คุยเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะว่าเขาทำอะไรมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะแล้วก็มีรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยมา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 เป็นวิทยากรบรรยายด้วยนะ อันอันแรกเลยเนี่ยเขาเขาเน้นความต่อเนื่องแล้วแล้วก็วางแผนระยะยาวนะที่สิงคโปร์นี่เขาวางแผนเป็นเฟสๆเลยว่าเฮ้ยช่วงไหนต้องเป็นต้องต้องต้องเป็นอย่างไรนะอย่างในช่วงเปิดประเทศแรกๆเลยเนี่ยแล้วตอนเมื่อประมาณห้าห้าห้าสิบปีที่แล้วนะเขาเขาเขาบอกว่าเฮ้ย สิงคโปร์เนี่ยอันแรกเลยเนี่ยต้องให้ทุกคนได้รับการศึกษาให้หมดเขาเขาเรียกเฟสแรกว่า survival driven นะเพราะเขาเพิ่งแยกตัวจากมาเลเซียเป็นเป็นประเทศนะเขาเขาก็ต้องทุ่มเทตรงนี้เป็นการวางรากฐานให้ทุกคนได้รับการศึกษาหมดตอนนี้ก็ทำตั้งประมาณยี่สิบปีนะพอพอดีขึ้นแล้วก็มาเฟสสองก็ดูให้เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
efficiency เฟสสามนี่ก็ ไปบอกว่าเพิ่มไปที่ ability ตรงเฟสสี่นี่ก็เป็นเรื่องของ value นะจริงๆที่น่าสนใจคือเฟสสี่เนี่ยเขามีเรื่องของการศึกษาปฐมวัยด้วยนะแบบแบบที่
ค่ะ
คุณหมอธีรเกียรติพูดถึงนะแล้วก็ทำจริงจังมากนะมีมีสร้างโรงเรียนอนุบาลของตัวตัวของกระทรวงศึกษาโดยโดยโดยเฉพาะนะฮะ ก็นี่ก็อันนี้ก็ชี้เห็นว่าดรธีรเกียรติคุณหมอธีรเกียรติเนี่ยเขาก็เฮ้ยมี วิสัยทัศน์ดีนะเขาสิงคโปร์ก็ยังทำนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญนะตัวสิงคโปร์เนี่ย
แต่ว่า ค่ะ
ผมผมว่าเขา รัฐมนตรีเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนน้อยมากแล้วเขาคัดค่อนข้างดีนะรัฐมนตรีสิงคโปร์ปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในสามคนที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของสิงคโปร์ด้วยนะจริงๆสามแคนดิเดตนายกของเขาเนี่ยทุกคนผ่านกระทรวงต้องผ่านกระทรวงศึกษาหมดนะฮะ คือคือเขาเขาให้ความสำคัญขนาดนี้นะ จริงในบทความเนี่ยจริงผมยังละเลยไปอันหนึ่งนะข้าราชการด้วยนะข้าราชการสิงคโปร์กระทรวงศึกษาเนี่ยเขาคัดมากนะแล้วก็ปลัดกระทรวงศึกษาส่วนมากก็อยู่กันห้าปีสิบปีนะเพื่อเพื่อเพื่อให้ทำนโยบายได้ได้ยาวครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็กลายเป็นว่าคือสิงคโปร์นี่เขาเขาเขาชัดเจนนะคะ คือเราจะเห็นเด็กสิงคโปร์เนี่ยประถมมัธยมก็แบบได้รับการไปฝึกในสถานประกอบการจริงๆอะคือแล้วแต่อยากจะเรียนรู้อะไรอยากจะเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์นี่ก็ไปไปฝึกงานกันได้แล้วนะคะ แต่บ้านเรานี่โอ้กว่าจะได้ฝึกงานก็ปีสี่ปีสุดท้าย ของเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว แต่ทีนี้เรื่องของสิงคโปร์เนี่ยนะคะ เรื่องของนอกเหนือจากเขาดำรงตำแหน่งที่มีรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งนาน แล้วก็สามารถที่จะวางนโยบายได้อย่างยาวนาน เราก็มองว่าเอ๊ะของเราก็มีไม่ใช่เหรอ เราก็มีแผนพัฒนานู่นนี่นั่นเราก็มีแผนแม่บทใช่ไหมคะว่าเอ๊ะคะแนนพิซซ่าของของเราเนี่ยควรจะได้เท่าไหร่มันอยู่ในแผนแม่บทด้วยใช่ไหมคะดรดอน
ใช่ใช่ใช่ครับมีมีแผนแม่บทครับแผนมันที่ในในแผนยุทธศาสตร์ชาติ
อ่า
ยี่สิบ ปีนะแล้วมันมันก็มีที่
อ่า
มันมันจะมีแผนแม่บทใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะแล้วก็จริงๆก็มีการตั้งเป้าเรื่องพิซซ่าด้วยนะเช่นปี สองห้าหกหนึ่ง หรือ สองห้าหกห้า บอกว่าเราต้องเฉลี่ยที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะแล้วปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ นั่นคือช่วงนี้เนี่ยต้องเฉลี่ยที่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นะฮะแต่แต่คะแนนล่าสุดอยู่ สามร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะก็คืออาจจะไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งเป้าจากจากอะไรนะแต่จริง เราเราอาจจะเก่งตั้งเป้านะแต่อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้เก่งด้านด้าน implement เท่าไหร่นะจริงต้องบอกว่าเรื่องเรื่องของการตั้งเป้าเนี่ย คือสมมติเรามี เราเราเราทำได้ดีแต่ถ้าเราไม่มีเป้าเนี่ยก็ก็คือเราก็ทำไปแบบไร้จุดหมายแต่แต่ถ้ามีเป้า มีเป้าแต่แต่แต่ไม่มีการ ไม่มีกลยุทธ์ที่ใช้ในการปฏิบัติเนี่ยถึงถึงมีเป้าก็อาจจะเรียกว่า ไร้ไร้ความหมาย คือคือต้องต้องไปด้วยกันนะ
อืม ค่ะ คือตั้งเป้าเขาจะคือคือสมมุติว่าบอกว่าจะให้ได้ต่อ สี่ร้อยแปดสิบ อาจจะไปถึง สี่ร้อยแปดสิบ ได้ยังไงจาก สามร้อยเก้าสิบสี่ แต่อย่างปีนี้ได้ สามร้อยเก้าสิบสี่ ตกแผนแม่บทต่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่น่าจะถึงนะคะ ทีนี้เราต้องทำยังไงคะ ดรดอนพอไปเห็นจากที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยเราเราต้องปฏิรูปการศึกษาอะไรยังไงบ้างนะคะ
ผมบอกว่าอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยคงคงเป็นอย่างสิงคโปร์ยากนะเพราะสิงคโปร์ก็เป็นพรรคพรรคเดียวแล้วแล้วเราเขาก็เลยมีรัฐมนตรีได้ได้อยู่ยาวนานถึงถึงบอกว่าเปลี่ยนคนแบบ ก็ก็ยังเป็นคนของพรรคพรรคเดียวนะแล้วเราก็มีนโยบายเดียวของของเรานี่มีหลายพรรคและเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยแต่แต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าทุกรัฐบาลเนี่ยให้ให้ความสำคัญเหมือนเหมือนกันเนี่ยแล้วเราเราก็ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ถ้าถ้ายึดโยงจุดมุ่งหมายเดียวกันเนี่ย อาจจะไม่ต้องดูว่าเอ้ย ผมพรรคใหม่มาไอ้ไอ้นโยบายของพรรคเก่าก็โละทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบ้านบ้านบ้านเราจะค่อนข้างจะมีความคิดอย่างนี้นะว่าไอ้เรามาใหม่ไปใช้นโยบายของของพรรคเก่าให้มันดู
อ่า
ไม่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 ค่อยดีนะจริงๆถ้านโยบายไหนที่เราคิดว่าดีเนี่ยเราเราเราต้องสานต่อนะเพราะว่าการศึกษาเป็นอะไรที่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะที่อย่างที่บอกว่า เอ่อมันสิบปีสิบปีแล้วว่านานก็ ไม่นานแต่ว่านานก็นานมันมันมันก็ คือคือในแง่ของการเมืองที่ที่ที่เปลี่ยนพรรคเร็วสิบปีมันอาจจะนานนะเพราะตอนนี้มันมีไอ้เรื่องของเงื่อนเงื่อนเงื่อนเวลาอยู่แต่แต่ถ้าทุกคนเนี่ยทุกพรรคเนี่ยไม่ว่าเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลถ้าวนไปแล้วมีเป้าหมายร่วมกันตั้งตั้งยาวๆเนี่ยก็ก็ผมคิดว่ามันไปได้นะ อีกอีกอันนึงเนี่ยเอ่อคือคือนอกจากการตั้งตั้งเป้าแล้วเนี่ยมันจะต้อง เอ่อวัดได้วัดได้ไม่ได้วัดเฉพาะว่าว่าเราได้ตามเป้าอันนี้อย่างคะแนนพิซซ่าก็วัดได้นะแต่หมายถึงว่าไอ้ ระหว่างทางเนี่ยมันมันต้องทำยังไงบ้างต้องอะไรเนี่ยอันอันอันนี้ก็ต้อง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 ชัดเจนนะ
อืมค่ะเพราะว่าอย่างที่
จริงๆของอาจารย์หมอธีรเกียรติมีอันนึงที่ผมชอบมากเลยแล้วน่าช่วยอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับพิซซ่านะแกบอกว่าแกจะสร้างครูพันธุ์ใหม่ทั้งด้านของอาชีวะทั้งด้านของ
ค่ะ
ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครูภาษาอังกฤษนะแต่ตอนนี้ก็จริงถ้าถ้าไปดูก็ก็คงไม่ได้ตามที่แกคาดหวังครับ
อืมค่ะก็อืมก็ก็เห็นด้วยกับดรดอนเวลาเปลี่ยนรัฐบาลอย่างเช่นแอปเป๋าตังค์นี่เนาะคนก็ใช้กันเยอะแยะมากมายแต่พอวันที่จะมาทำดิจิทัลวอลเล็ตก็บอกว่าไม่ได้ต้องเป็นรู้เป็นนี้เอาของเก่าที่มีอยู่ไม่ได้ทำทีนี้อยากจะให้ส่งท้ายนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะในเมื่อตัวเลขของ จี ดี พี มันสะท้อนเรื่องของกับดักรายได้แล้วก็มันสะท้อนจากภาคการศึกษาจากผลการชี้วัดของพิซซ่าเนี่ยนะคะ เราไม่เปลี่ยนแปลงถ้าปล่อยอย่างนี้ไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะ
อ๋อประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่ที่ที่โตต่ำนะแล้วก็เข้าสู่สังคมสูงวัยไป จริงๆเนี่ยประเทศไทยใกล้ใกล้จะเหมือนกับญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ไปทุกทีนะญี่ปุ่นเขามีเขาเรียกว่าทศวรรษที่สูญหายนะฮะว่าว่าประเทศโตต่ำนะแต่แต่ของเราได้ต่างกับญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะคือญี่ปุ่นเนี่ยโตต่ำนี่มันไม่เป็นไรนะเพราะเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะเพราะของเรายังเป็นประเทศรายได้ปานกลางประเทศรายได้ปานกลางที่ที่โตต่ำมันก็หมายความว่ามัน ที ดี ไอ เดี๋ยวเขาเขาเคยเรียกผมชอบมากเลย ที ดี ไอ เขาเรียกแก่แก่แก่ก่อนรวยนะแต่เราเป็นเราเราก็จะกลายเป็นอย่างนั้นอย่างญี่ปุ่นนี่เขารวยเขาเขาเขารวยแล้วแก่ไม่ค่อยเป็นไร
ค่ะ เราก็จะได้
ของเราเรามันมันแก่ก่อนรวยมันก็
ค่ะ
จริงๆภาพก็เห็นชัดนะครับ
อืมค่ะคือใช่มันเป็นเรื่องของทุกคนเนอะในเมื่อถ้าระบบการศึกษาเราไม่ดีเนี่ยเงินเก็บก็ไม่มีรายได้ให้เดือนชนเดือนก็ยากแล้วอย่าไปหวังเลยว่าหลังหกสิบแล้วถ้าอายุเกินเกิดถึงร้อยปีขึ้นมาเนี่ยสี่สิบปีหลังนี่จะเอาอะไรกินกันนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณดรดอนนะคะวันนี้เวลาจำกัดหรือวันหน้าอาจจะได้คุยกับดรดอนอีกนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
FM105smilethailand